ชาวบ้านในจังหวัดเชียงรายเข้าหารือทนายความนะครับเพื่อดำเนินคดีหลังจากไปลงทุนผ่านแอปพลิเคชันแต่ว่าไม่ได้เงินตามที่กล่าวอ้างครับ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งในอำเภอเมืองเชียงรายนะครับเข้าหารือกับทนายความหลังจากลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน ที่อ้างว่าสามารถจ่ายผลตอบแทนสูงจากการขายสินค้าออนไลน์ ซึ่งจะชวนให้โอนเงินเข้าไปเปิดยอดเป็นทุนตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป จากนั้นก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อการทำงานหนึ่งครั้ง มีผู้หลงเชื่อนะครับลงทุนไปจำนวนมากโดยเฉพาะที่เชียงรายมีกว่า หนึ่งร้อย คน หนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่ารู้จักแอปพลิเคชันนี้จากเพื่อนบ้านนะครับตัดสินใจลงทุน ห้าร้อย บาท ช่วงแรกก็ได้เงินจริงจึงลงทุนเพิ่มไปกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ว่าหลังจากนั้นไม่สามารถติดต่อใครได้อีกและก็พบว่ามีผู้เสียหายลักษณะเดียวกันอีกจำนวนมาก นายชัชวาลบำรุงวงศ์ทนายความเปิดเผยว่า ขบวนการนี้จะหลอกให้ประชาชนลงทุนออนไลน์ในแอปพลิเคชันอ้างว่ามีสินค้าขายในตลาดออนไลน์ชื่อดัง และเมื่อเข้าไปในแอปพลิเคชันก็จะมีตัวเลขแจ้งยอดเงินปันผลพร้อมกับถามว่าจะเพิ่มหรือถอนเงิน ช่วงแรกจะถอนเงินได้นะครับแต่ว่าเมื่อลงทุนมากขึ้นจะไม่สามารถทำรายการได้อีก ล่าสุดแอปดังกล่าวปิดตัวไปแล้วบางคนสูญเงินไปหลายแสนบาท ทางทนายความก็ขอให้ผู้เสียหายรีบไปแจ้งความนะครับเพื่อยื่นเรื่องต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษรับเป็นคดีพิเศษต่อไปครับ
เราก็เลยจะไปเติมเงิน ใช่ไหม